สวัสดีค่ะพบกับมะยมอีกครั้งนะคะ ในรายการมะยมพาชมสวนค่ะ ตอนนี้เราอยู่ในสวนบ้านพ่อของมะยมเองนะคะ วันนี้เราจะมาหามะพร้าวทะเลทรายกันนะคะ ตามมาเลยค่ะ
มะพร้าวทะเลทรายคืออะไรครับ
เป็นไม้อวบน้ำนะคะ รูปร่างเป็นใบเลี้ยงคู่นะคะ ตอนเด็กมันจะออกมาจากเมล็ด แล้วมันก็จะลงไปในดินแล้วมันก็จะโต มาดูเลยค่ะ
มีมะพร้าวทะเลทรายให้ดูก่อนไหม
มีค่ะ นี่
ตรงไหนเอ่ย
ตรงนี้เลยค่ะ
ครับ เดี๋ยวเราไปดูมะพร้าวทะเลทรายกันก่อน นี่ฮะ มะพร้าวทะเลทรายของเรา มีดอกด้วย เมล็ดกำลังแก่เลย นะครับ มีกี่ต้นเอ่ย 2 ต้น นี่ต้นหนึ่ง นะครับ นี่ฮะ ดอกของมัน นะฮะ นี่ครับ มีเมล็ดนะครับกำลังแก่ครับ เมล็ดมันจะดีดออก กระเด็นไปทั่วเลยนะครับ ภารกิจของเราวันนี้ก็คืออะไรครับ พี่มะยม
ตามหาลูกมะพร้าวทะเลทรายต้นจิ๋วๆกันค่ะ
เริ่มเลย
แล้วก็จะมาดูกันนะคะ
ตรงไหนเอ่ย
นี่แหละค่ะทุกคนนี่เลย
เจอยัง ดีใจตรงทำดีใจ
วู้เจอแล้วค่ะทุกคน
เฮ้ย ไหนเอ่ย
นี่ค่ะ
ไหนไหนอ้าวนั่นเอง นี่คือ
ลูกมะพร้าวทะเลทรายนะคะ
ไม่ใช่ลูกนะ <laughs>
ก็ลูกไง <laughs> ก็มันเป็นลูกอ่ะ
ต้นมะพร้าวทะเลทรายเพิ่งงอกออกมา สังเกตได้ยังไงครับพี่มะยม
สังเกตได้ว่าอะไร
ใบของมันเป็นยังไงฮะเนี่ย
ใบหยักๆแหลมๆ
มันจะมีหยักๆนะครับ ขึ้นนะฮะ อย่างนี้
อันนี้เปื้อน
โหนี่หลายต้นเลยครับ ตรงนี้อีกหนึ่งต้นแล้วครับ เจออีกแล้ว นี่ครับ มันแอบอยู่ตรงนี้ นี่ฮะ ตรงไหนเอ่ย
เห็นไหม
ไหนเอ่ย
รู้แล้วทำยังไงอ่ะไม่ต้องพูดอะไรหรอกเดี๋ยวค่อยบรรยายทีหลัง
นี่นะ
ถ่ายไปก่อน
มีอีกแล้ว มีอีกไหม มีอีกไหม ตรงนี้มีไหม อ้าว เจออีกแล้วครับ กระถางนี้ นี่ครับ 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 อยู่ตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ครับ โอ้โห เล็กมากเลย นี่ เจอแล้วครับ โอ้เยอะมากเลยครับ นะฮะ โอ้ก็เจอกันประมาณกี่ต้นครับพี่โยม
ประมาณ 6-7 ต้นเลยค่ะทุกคน
ประมาณกี่ต้นครับ
6-7 ต้นค่ะ
ประมาณ7ต้นเนาะ
ใช่
นับดีๆก็7ต้นนะครับโอ้ย
ใช่เลย
เราจะมีมะพร้าวทะเลทรายอีก7ต้น ดีใจมากเลย แล้วก็รอมัน จะงอกเพิ่มอีกนะครับ เดี๋ยว
ใช่ค่ะ
ถ้ามันงอกขึ้นมาอีกเราก็จะมา
ถ่ายกันใหม่ให้ทุกคนได้ดูกันนะคะ
วันนี้ก็ขอ
ลาไปก่อนนะคะทุกคน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย